กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดการ์ด TOP สองพันหก อืม top ร้อยกับ top สองร้อยครับเพิ่งเติมมาเมื่อกี้นะ มาเปิด top สองร้อยกันก่อนเลยนะครับ เอาไหมเอาไหมเอโต้เอโต้ตักติกตักติก นี่แหละ อยากได้มากเลยเอโต้ เอาแด แม่ง มามาไม่เครียดไม่เครียดนะ ร้อยหนึ่งขาดทุนบ้าง ถ้าไม่ได้ตัวล้าน สองสามคน พ่อมึงตาย เฮีย เจ๊ง